ทีนี้ผังแปดก็จะรวมเลย ผังแปดก็จะรวม พระสูตรทั้งหมดที่เกี่ยวพันกันเกี่ยวข้องกันตัวผังแปดก็จะเป็นผังเดียวที่ใหญ่เป็นโปสเตอร์เลยเหมือนเท่ากับผังอนาคามี เราจะเห็นว่า สังขตาธาตุเนี่ยสังขตาธาตุเนี่ย นะ ก็คือทั้งแผงนี่เลยเนี่ยสังสารวัฏทั้งระบบเนี่ย นะ สังสารวัฏทั้งระบบ การเกิดแก่เจ็บตายของนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาทั้งหมดเนี่ย บนเกิดวนตายกันเนี่ยคงเรียกคำเดียวว่าสังขตาธาตุ หรือสังขตธาตุ มันเป็นธาตุที่มี การถูกปรุงแต่งได้ ธาตุคือธาตุเนี่ย สังขตาหรือสังขตะเนี่ยคือมันถูกปรุงแต่งได้ มันเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ปรุงแต่งได้คืออะไรเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ เมื่อมันตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ คุณสมบัติของมันอีกอันคืออะไร คุณสมบัติของมันอีกอันคือ ชาตัสสะ คือเกิด ชาตัสสะเกิดภูตัสสะได้เป็นกตัสสะได้ถูกอะไรทำสังคตัสสะได้ถูกอะไรปรุง ได้เกิดได้เป็นได้ถูกอะไรทำได้ถูกอะไรปรุง อัตถิมีอยู่ธรรมธาตุนี้ก็มีอยู่ ในขณะเดียวกันเนี่ย พระองค์เนี่ย ได้บัญญัติการสลัดคืนหรือสลัดออกจากธรรมธาตุเหล่านี้ ธรรมธาตุเหล่านี้ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง ขันธ์ห้าที่เราคลองอยู่รูปร่างกายที่เรานั่งอยู่เนี่ย มันคือสิ่งที่ได้เกิดได้เป็นได้ถูกอะไรทำได้ถูกอะไรปรุง แล้วพระองค์ก็จะบอกว่าตาไม่ใช่ของเธอนะหูไม่ใช่ของเธอจมูกลิ้นกายใจก็ไม่ใช่ของเธอ แม้เราจะบอกว่าของเราแต่ก็รักษาไว้ไม่เกินร้อยปีใช่ไหมอ่ายิ่งใครผมงอกๆเนี่ยไม่ไม่เกินร้อยแล้วใช่ไหมอ่าไม่รอดแล้วอันนี้ก็งอกแล้วเนี่ย <laughs> นะเออมันก็ใกล้ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วใช่ไหมอ่าใช่ไหม นี่ ดังนั้นเราถึงเราจะจองว่าเป็นของเรามันก็มันก็ไม่อยู่เป็นของเราใช่ไหมอ่าอันนี้ก็ต้องทำใจเนาะ <laughs> ทำใจด้วยองค์ความรู้ของอริยะ อ่า เราก็จะสบายๆแล้วเพราะเรารู้แล้วว่าที่ไปของเราเป็นยังไงใช่ไหม พระองค์ก็เลยยืนยันถึงความมีอยู่ของสิ่งที่ไม่เกิด พระองค์บอกอัตถิอัตถิแปลว่ามี อัตถิอาชาตังอภูตังอกะตังอสังขตัง ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงใช้อัตถิเหมือนกันเลยเห็นไหมเปรียบเทียบกันเลยมีมีมีจริงๆมีจริงๆอ่าไม่ใช่มีเล่นๆเป็นของมีอยู่ละ ฝั่งหนึ่งเกิดฝั่งหนึ่งไม่เกิดฝั่งหนึ่งได้เป็นฝั่งหนึ่งไม่ได้เป็นฝั่งหนึ่งได้ถูกอะไรทำฝั่งหนึ่งไม่ถูกอะไรทำ ฝั่งหนึ่งได้ถูกอะไรปรุงฝั่งหนึ่งไม่ถูกอะไรปรุง คุณสมบัติของสองอันนี้ก็ต่างกันอีก สังขตาธาตุเนี่ยนะเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏนะคือตรงนี้ แต่ฝั่งนี้คืออะไรณอุปาโทปัญญายติ ไม่เกิดนะณอุปาโทณวโยปัญญายติแปลว่าปรากฏหรือเกิดขึ้นณวโยวโยแปลว่าเสื่อมณก็คือไม่เสื่อมไม่เสื่อมปรากฏณทิตตัสสะอัญญตตังปัญญายติไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ธรรมธาตุที่มันมีอยู่แต่มันไม่เกิดก็มี ไม่ใช่ไม่มี ดังนั้นเมื่อเราทราบพระสูตรเนี้ยเราจะรู้เลยว่านิพพานไม่ได้ขาดศูนย์ มันเป็นธรรมธาตุที่มีอยู่และพระองค์ก็ให้ชื่อมันว่าอะไร อสังขตาธาตุ ตรงนี้ก็เลยอยากใส่บาลีให้พวกเราจำไปเลย ไม่ต้องไปจำภาษาไทย อสังขตาธาตุ ก็จะได้เป็นการรักษาคำของศาสดาเอาไว้ด้วยเพราะคำศาสดาเป็นอากาลิโกใช่ไหม มันเป็นธาตุ ที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ พระองค์ยืนยันว่ามันเป็นยังไง อัตถิมีอยู่นะมันมีอยู่แน่นอน และพระองค์บอกเลยว่า ถ้าสิ่งนี้ไม่มีคือถ้าอาชาตังอาภูตังอากาตังอสังขตังไม่มี แล้วไซ การบัญญัติ ซึ่งการสลัดออก ในสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงก็จะมีขึ้นมาไม่ได้เลย พระองค์จะมาบัญญัติซึ่งการสลัดออกทำไมทั้งชีวิต ในขันธ์ห้าในสิ่งที่เกิดที่เป็น ถ้า อาชาตังมันไม่มี แล้วถ้าบัญญัติการสลัดออกมันสลัดไปไหนอะ ใช่ไหม ดังนั้นพระองค์จึงยืนยันว่าอาชาตังเนี่ยไม่เกิดเนี่ยมี นี่ก็ให้เราทราบว่ามันไม่ได้ขาดศูนย์นะ ไม่งั้นจะมองนิพพานบางทีเป็นแบบอุเฉททิฏฐิคือขาดศูนย์ไม่มีอะไรเลย นะเลยบางคนไปเข้าใจแบบนั้นก็เลยไม่อยากไปนิพพานโอ้ไม่อยากได้เราไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะอ่า แต่พระองค์บอกว่าเป็นอะไรเป็นภูมิภาคอันน่ารื่นรม อ่า สัตว์นรกเนี่ยเปรียบเหมือนตกลงไปในหลุมถ่านเพลิง เดรัจฉานเปรียบเหมือนตกลงไปในหลุมคูถ เปรตวิสัยเปรียบเหมือนบุรุษนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบ เนี่ยใครไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ไม่มีใบตอนนี้ลองไปดูสิ ร้อนไหมร้อนนะไม่เหลือหรอกก็นั่งได้แป๊บเดียวอะนะ นั้นเปรตวิสัยลำบากไหมลำบากนะอืม มนุษย์เนี่ยเปรียบเหมือนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบดกหนาอ่าเนี่ยพวกเนี้ยนั่งๆเนี่ยมนุษย์เนี่ยมนุษย์อ่าเนี่ย ใต้ต้นไม้มีใบพวกนี้อ่ามนุษย์ อ่าเทวดานั่งอยู่ในปราสาทอ่า นั่งอยู่ในปราสาท นิพพานเนี่ยเปรียบเหมือนอยู่ในภูมิภาคอันน่ารื่นรม นั้นนั่นคือที่หมาย หรือที่พระองค์บอกว่าที่สุด ของโลก นะที่เธอต้องไปให้ถึง ที่สุดของโลก เธอต้องไปให้ถึงนะ แต่ที่สุดของโลกเนี่ยอันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ใครใครไม่อาจถึงที่สุดนั้นได้ด้วยการไป อืม อย่านั่งยานพาหนะอะไรไปนอกจากยานกายคตาสติอืม ที่คงเปรียบเหมือนยานใช่ไหมให้กระทำดุจเป็นยานดุจเครื่องนำไป ใช่ไหมให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี นะ ดังนั้นที่สุดโลกอันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติใครใครไม่อาจถึงที่สุดนั้นได้ด้วยการไป แต่ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เอง เป็นที่สุดของโลก ที่สุดที่อันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัตินั่นเอง ดังนั้นการถึงมรรคผลนิพพานการสิ้นไปแห่งตัณหาเนี่ยโยมเคลื่อนออกไปไม่ได้หรอก โยมต้องกลับมามองที่กายกับใจ กลับมามองที่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมองว่าอะไรว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์แตกสลายเป็นอนัตตา คือเป็นตัวตนชั่วคราว และมองว่ามันไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ จึงเกิดการสลัดคืน ไม่อยากได้ เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายเกิดวิราคะคลายความพอใจเกิดโวสักคะสลัดคืนหรือสละลง อันนี้คืออาการที่เรียกว่าอหังการมมังการ ถอนอหังการมมังการถอนมานานุสัยอนุสัยคือมานะคือตัวตนอหังการมมังการความถือว่าตัวเราว่าของเรา ที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือ ธรรมธาตุเดิมที่ พระองค์เปรียบเหมือนกุมารและกุมารีที่เคยเข้าไปยึดใน ขันธ์ห้าหรือยึดในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน เมื่อฉันทะราคะ ranunti ตัณหาในกุมารและกุมารียังมีอยู่เขาก็ย่อมอาลัยเรือนน้อยๆโยมก็อาลัยเมื่อรูปจะตายก็อาลัย สุขจะหมดไปก็อาลัยใช่ไหมอ่าความคิดจะ ทิ้งก็เสียดายก็เลยนั่งสมาธิก็นั่งคิดตลอดเลยเออไม่ยอมทิ้งเนี่ยอาลัยนะ นั้นความอาลัยเหล่านี้ต้องหมดไป เมื่อหมดไปก็เรียกว่าฉันทะราคะ ranunti ตัณหาไปปราดแล้วคือหมดไปแล้ว เมื่อหมดไปแล้วเนี่ยความอาลัยในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินก็หมดไป พระองค์ก็บอกว่า กุมารกุมารีนั้นก็จะทำลายเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ด้วยมือและเท้าของเขา ให้เลี่ยรายกระจัดกระจายไปแล้วก็บอกเธอจงทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี จงเรี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีเห็นไหมพระองค์ก็เปรียบขันธ์ห้าเหมือนเรือนน้อยๆที่ถูกทำลายไปแล้วบอกทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีนะ เพราะความสิ้นตัณหาคือนิพพาน ตัณหขยะตัณหขยาความสิ้นตัณหาคือนิพพาน นะ นิพพานแปลว่าดับเย็นสิ้นตัณหาคือดับเย็น ตัณหาหมดไปคือดับเย็นดังนั้นนิพพานดับเย็นดับอะไรดับตัณหาตัณหาส่วนไหนภวตัณหา ตัณหาก็มีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาวิภวตัณหาต้องไปสนใจพระองค์ไม่มีการลงรายละเอียด ดับภวตัณหาตัวเดียวเป็นอรหันต์จบแล้ว ดังนั้นสนใจแต่ภวตัณหาตัณหาในการสร้างภพ หรือเรียกว่าภวปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภพที่ได้มาเป็นความพอใจหรือเป็นเครื่องผูก กามตัณหาก็คือความอยากอันเกิดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจเป็นที่น่ารักนะยวนตายวนใจเป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสห้าอันนี้ ในส่วนรสอร่อย จะทำให้เราเกิดความพอใจความยึดติด พระองค์ก็บอกให้เราเนี่ยบรรเทาตรงนี้ลงนะ แล้วก็บรรเทาความอยากในการสร้างภพจบละสองอันนี้นะละกามโยคะละภวโยคะได้เป็นอรหันต์ละ ละกามโยคะได้อันเดียวเป็นอนาคามีละภวโย นี่นี่ความสิ้นไปของตัณหานั่นเองตัณหขยะตัณหขยานะความสิ้นตัณหาคือนิพพาน ดังนั้นนิพพานหมายถึงความดับเย็นดับเย็นของตัณหา นิพพานจึงไม่ใช่ไม่ใช่ตัวธาตุนั้น ในความยึดติดในสังขตาธาตุ เมื่อดับเย็นได้แล้ว อสังขตาธาตุก็ ก็เป็นธาตุของมันโดยที่ ไม่ได้ มากลับมายึดสังขตาธาตุละ พระองค์จึงเปรียบเหมือนกุมารกุมารีน้อยๆที่ หมดฉันทะราคะ ranunti ตัณหาหมดไปแล้ว ก็ไม่อาลัยเรือนน้อยๆ ไม่อาลัยละก็เลี่ยรายกระจัดกระจาย อันนี้ก็คือผังที่แปด